ทุกคนดูสิ ดูอะไรนี่เห็นไหมเห็นไหม ป้าแมงดีใจมากเลยในที่สุดพุทราสามรสของป้าแมงก็ติดลูกเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้ดีใจ ไหมติดลูกปลาปาย คิดว่าจะไม่ติดซะแล้วชาตินี้ ดูตรงโน้นด้วย โอ้ติดเยอะปีนี้ สาธุขอให้ติดให้หมดอย่าร่วงนะ โอ้โห ดีใจ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหม ปีที่แล้วก็ดอกเต็มอย่างนี้แหละทุกคนไม่ติดลูกร่วงหมดเลย ปีนี้ป้าคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วทุกคนเห็นไหมดีใจดีใจดีใจ เห็นไหม ดีใจแค่นี้ก็ดีใจทุกคน ป้าดูแลดีมากทุกปีทุกปีดอกเยอะอย่างนี้ทุกปี แต่เขาไม่ติดค่ะ ปีนี้เห็นไหม <laughs> ป้าดีใจ <laughs> มารีวิว ว่าในที่สุด พุทราสามรสของป้าแมงก็ติดลูก กำลังติดเยอะเลยกำลังติด ลูกเล็กๆเต็มเลยทุกคน ดีใจเห็นไหมดีใจ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน เห็นไหม โอเคค่ะ ดูทุกคนดูพุทราสามรสในที่สุดก็ติด โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้สั้นๆมารีวิวพุทรา เพราะว่าดีใจเพิ่งจะมาดูวันนี้ว้าวเลยค่ะทุกคน ว้าวเลย <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้ป้าแมงก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ